สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับวันนี้พามาดูโครงวางแผงโซล่าเซลล์นะครับตอนนี้ระบบโซล่าเซลล์โซล่าเซลล์ที่เมืองไทยเรากำลังได้รับการนิยมอย่างมากและผมเชื่อเลยว่าใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆนะและตอนนี้มีบริษัทที่ผลิตแผงเป็นของบริษัทคนไทยเองก็มีเกิดขึ้นตัวนี้เป็น โครงวางแผงโซล่าเซลล์นะครับหลายท่านนะครับอาจจะอยากทำโครงตั้งเองแล้วก็ซื้อแผงมาวางเอาให้มันแข็งแรงเอาให้มันได้ฉากได้มาตรฐานนะครับองศาเอียงได้มาทำตามนี้พี่นะครับตัวนี้เป็นขนาดเหล็กนะครับขนาดเหล็กสองคูณสองนิ้วเหล็กกล่องกัลวาไนซ์นะครับเอาไปแบบนี้ไปใช้ได้เลยเคสนี้ผมทำเพื่อทดสอบแผงโซล่าเซลล์แต่ว่าถ้าเราเอาไปติดตั้งงานใช้ที่บ้านจริงๆแนะนำให้สูงกว่านี้ให้สูงท่วมหัวเหล็กกล่องกัลวาไนซ์สองคูณสองนิ้วหนึ่งเส้นเนี่ยมันยาวหกเมตรผมจะวางแผงโซล่าเซลล์ขนาดหกร้อยวัตต์จำนวนสี่แผงเบื้องต้นเราคำนวณคานสองเส้นนี้ก่อนได้เลยถ้าหนึ่งแผงมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบคูณสี่แผงเข้าไปครับตัวนี้ก็ได้ประมาณห้าเมตรยี่สิบแต่ว่าผมแนะนำให้เกินไปสิบเซนติเมตรคานสองคานข้างบนเนี่ย ห้าเมตรสามสิบ สองเส้นตัว เสาหน้านะครับเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับบางคนบอกว่ามันต้องเอียงขนาดไหนมันต้องอะไรเอาความยาวไปใช้ได้เลยเสาหน้าเนี่ย กับเสาหลัง นะครับห่างกันหนึ่งเมตรยี่สิบเซนเสาหลังให้ยาวกว่าเสาหน้าสี่สิบเซน นะครับห่างกันสี่สิบเมตรสี่สิบเซนนะก็คือเสาหน้ากับเสาหลังเนี่ย นะครับความสูงของเสาหลังจะสูงกว่านะครับเสาหน้าอยู่สี่สิบเซนเอาเคสนี้ไปใช้ได้เลยนะครับทีนี้ความห่างจากเสาหน้าไปเสาหลังคานข้างล่างเนี่ย หนึ่งเมตรยี่สิบเคสนี้เราวางแผงยาวไปเลยนะครับอันนี้สี่แผง ถ้าจะวางอีกหกแผงสิบแผงพี่ก็ทำต่อกันไปเรื่อยๆโดยใช้สเปคความห่างนี้ได้นะครับอันนี้เอาไปใช้ได้นะใช้ได้นะครับเสาหลังจะสูงกว่าเสาหน้าสี่สิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็เสาหลังกับเสาหน้าห่างกันหนึ่งเมตรยี่สิบเซนจากนั้นคานตัวนี้ นะครับคานตัวนี้นะครับใช้หนึ่งเมตรหกสิบเซนโดยการ โดยการที่เราเชื่อมตัวนี้ได้ฉากแล้วห่างกันแล้วเรามาพาด คานตัวเนี้ยคานตัวเอียงนะคานตัวเอียงขึ้นไปที่เสาหลัง นะครับมันก็จะได้ แบบเท่ากันเราทำแบบเนี้ยหนึ่ง สองชุดครับ ทำแบบเนี้ยนะครับสองชุดแล้วค่อยมาประกบคานล่างนะครับคานล่างคานบนนะครับตัวนี้ผมค้ำ เพิ่มเติมผมมาค้ำอีกทีหลังจากที่ผมเชื่อมตัวนี้มาแล้วอันนี้มาค้ำ นะครับมาค้ำไม่ให้มันแอ่นครับเวลาเวลาแผงเนี่ยมีน้ำหนักมากโดยเฉพาะแผง ห้าร้อย วัตต์ขึ้นไปน้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับเพราะว่ากำลังการผลิตไฟที่มันมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องค้ำเพราะว่าความห่างของตัวคานชุดที่หนึ่งคานพาดเนี้ยคานเอียงนะ คานชุดที่สองตัวนี้ สามเมตรยี่สิบเซนนะครับเราต้องค้ำตรงนี้ไม่ให้มันแอนนะครับไม่ให้ไม่ให้มันแอนทีนี้ตัวคานเนี่ยห่างจากตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ พี่วัดเลยวัดจากขอบตัวนี้มาเนี้ยห้าสิบเซนนะครับแต่ตรงนี้ผมห่าง ห่างเยอะเกินไปนะครับในเคสนี้ไม่เป็นไรแต่ผมแนะนำ ห่างจากตัวคานเนี่ยห้าสิบเซนนะครับอันนี้ห้าสิบเซนขีดไว้ห้าสิบเซนขีดไว้เชื่อมนะครับแล้วก็ไปแต้มฝั่งนู้นนะครับดึงให้มันได้ระดับ นะครับอันนี้ก็คือโครงวางแผงโซล่าเซลล์นะครับแข็งแรงครับอันนี้ผมวางเฉยๆเพราะว่าผมจะทำการโยกย้ายวางตั้งอยู่อย่างนี้ในการ test นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ คือทำแล้วให้มันใช้ได้จริงนะครับให้มันใช้ได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทีนี้งานเวลาเราเอาไปติดตั้งเองเนี่ยเราก็เทปูนครับเทปูนเทปูนนะครับแข็งแรงแต่เคสที่เราเอาไปติดตั้งเองใช้เองต้องท่วมหัวครับ ท่วมหัวหมายความว่ายังไงเสาที่หนึ่งนะครับต้องท่วมหัวเรานะครับแล้วก็ หลังคาก็จะสูงขึ้นไปเพราะอะไร เพื่อไม่ให้ต้นไม้ใกล้ๆเนี่ยมันบังเราได้นะครับและถ้าบริเวณนั้นมีสัตว์เลี้ยงวัวอย่างเงี้ยนะครับเลี้ยงวัวแล้วเราไม่ได้ทำบริเวณกั้นไว้บางทีวัวชาวบ้านมา โดน เดินชนแผงชนอะไรได้นะเพราะฉะนั้นหนึ่งถ้า เราเอาเสานี้ให้ท่วมหัวนะครับ เราเอาเสาแรกเป็นหลัก นะฮะเราก็วัดเสาที่สองบวกเพิ่มไปสี่สิบเซนถูกต้องไหมถ้าเสาแรกเนี่ยหนึ่งเมตรห้าสิบนะหนึ่งเมตรห้าสิบ เสาที่สองความสูงก็หนึ่งเมตรเก้าสิบครับความห่างเท่ากันเหมือนเดิมหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับแล้วก็คานพาดไป นะครับคานพาดไปก็อยู่อยู่ที่เมตรหกสิบเซนเหมือนเดิมเพราะว่าเราเพียงแต่ยกให้มันสูงขึ้นนะครับทีนี้ สองคูณสองสเปคนี้เราใช้เองใช้ได้แข็งแรงนะครับใครที่ต้องการ นะครับวางแผงข้างล่างหนึ่งแถวแล้วก็ข้างบนหนึ่งแถวแนะนำให้ใช้สามคูณสามสเปคสามคูณสามนะครับเป็นเสาทั้งทั้งหกเสาแบบนี้นะครับทั้งหกเสาแบบนี้ให้ใช้หน้าสามคูณสามเพื่อความแข็งแรงเพราะว่า แผงโซลาร์เซลล์ยิ่งใหญ่นะครับเป็นแผ่นใหญ่เหมือนราคาเนี่ยมันต้องการความแข็งแรงนะครับความแข็งแรงเพราะฉะนั้นเอาไป พิจารณาเป็นไอเดียเผื่อใครที่กำลังจะทำโครงวางแผงจะเอาสเปคเหล็กเท่าไหร่ดีตัวนี้สี่แผง นะครับวางหกร้อยวัตต์สี่แผงเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาทเฉพาะราคาเหล็กนะอันนี้ผมทำเองเชื่อมเองอยู่แล้วนะฮะอันนี้เอาไปเป็นพิจารณา สองพัน กว่าบาทใครที่ การยึดแผงอ่ะมันมีสองแบบหนึ่งเจาะแผงเลยทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่างานติดตั้งผมจะไม่ค่อยเจาะแผงจะวางเป็น clamp lock อีกที clamp lock ต้องมีเศษรางมาเชื่อม ติดติดติด แล้วก็เอาวางแผงข้างบนแล้วใช้ clamp lock ได้นะครับแต่ตัวนี้ก็ยังคงอยู่นะครับเราเอาแค่เศษของรางไอรางวางแผงตัดมาประมาณ ยี่สิบห้าเซนมาปะติดตรงนี้ จุดที่แผงวางค่อมเพื่อที่จะทำการล็อกตัวแผงได้นะฮะอันนี้ก็คือการวางแผงนะครับอันดับแรกคือเจาะอันที่สองใช้ clamp lock ใช้ clamp lock เป็นการใช้ที่มาตรฐานนะครับถ้าวางบนหลังคาไม่ต้องทำโครงแบบนี้วางบนหลังคาเราก็วางเป็นรางวางแผงยาวเลยแล้วใช้ L feed นะครับยึดติดกับตัวสกรูเดิมของหลังคาแต่หลังคาต้องได้มาตรฐานนะครับตัวจันทันของหลังคาไม่ควรเกินเก้าสิบเซนติเมตรนะครับความห่างของของจันทันตรงนี้หลังคา นะครับเวลาเราวางแผงจันทันไม่ควรเกินเก้าสิบเซนติเมตรนะครับเพราะว่าน้ำหนักแผงห้าแผงหกแผงสิบแผงที่วางไปข้างบนนะครับมันมีน้ำหนักที่เพิ่มแผงหนึ่งอ่ะเกินสามสิบกิโลกรัมนะครับสิบแผงก็เท่าไหร่ก็คูณเข้าไปดูนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแบบ เอาไปวางน็อกดาวน์ข้างล่างบ้านสวนต่างๆที่เราใช้เองวางข้างล่างหนึ่งง่ายต่อการดูแลรักษาในระยะเวลาหกเดือนหรือหนึ่งปีแล้วแต่พื้นที่เรามองเห็นแผงเราฝุ่นเกาะเราสามารถเอาไม้ถูพื้นน่ะมาถู ได้เลยชุบเหมือนถูบ้านนะครับแต่ถูเวลาที่แดดหมดแล้ว สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปชุบถูบ้านได้เลย service แผงง่ายยกอะไรต่างๆง่ายนะครับนี่ข้อดีของการวางข้างล่างโดยส่วนมากผมเองเนี่ยงานติดตั้งก็คือถ้าลูกค้ามีพื้นที่ข้างล่างก็จะ แนะนำให้ลูกค้าวางข้างล่างนะครับแต่ถ้าต้องการวางบนหลังคาก็ต้องไปเช็คหลังคากันก่อนนะครับหนึ่งได้ทิศหรือเปล่าหันไปทางทิศใต้หรือเปล่านะครับ ต้องหันไปทางทิศใต้นะครับและองศาที่ ที่วางแผงตรงนี้คือองศาใช้ได้เลยนะครับความห่างที่ผมบอกไปเวลาเราพาดคานนี้ขึ้นไปนะครับมันก็จะได้องศาที่ใช้งานได้เลยนะครับหันไปทางทิศใต้ครับผม โอเคครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ